วันนี้พอมีเวลานิดนึงก็เลยแวะมาทักทายกันก่อนนะครับวันนี้อยากจะอัปเดตเกี่ยวกับจริงๆไม่เชิงอัปเดตเป็นแนะนำเทคนิคในการดูแลรักษาปัญหาผิวต่างๆนะครับจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ที่หมอใช้เสริมในการดูแลปัญหาไม่ว่าจะเป็นผิวหนังฝ้ากระจุดด่างดำหลุมสิวอะไรต่างๆนะครับอ่าตัวนี้ตัวหนึ่งที่บอกว่ามีประโยชน์มากๆเลยในการดูแลรักษาเกี่ยวกับปัญหาผิวหนังเนี่ยอันแรกเลยนะครับคือ Dermoscope หรือว่า Dermoscopy มันจะเป็นกล้องขยายทางผิวหนังนะครับที่ช่วยให้เห็นรายละเอียด ของภาวะโรคทางผิวหนังหรือว่าทางด้านหลุมสิวหรือแผลเป็นต่างเนี่ยหรือว่าฝ้าเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอันนี้อันแรกนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นที่หมอใช้มาตั้งแต่เป็นสิบปีแล้วนะครับอันนี้ก็ยังใช้ได้อาจจะมีงอแงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับอีกอันนึงคือจะเป็นกลุ่มของ Wood's Lamp นะครับ Wood's Lamp จะมีตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นโบราณเลยจะช่วยแยกระหว่างนี่เห็นไหมอันนี้แสงเรืองแสงมันจะช่วยแยกระหว่างรอยโรค ดำที่หรือว่ารอยโรคขาวที่เป็น dermal กับ epidermal ได้นะครับเรื่องอันนี้ก็จะเป็นไอตัวที่จะช่วยสแกนดูเส้นเลือดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันแรกเลยนะครับหมอจะใช้ตัว Dermoscope หรือว่า Dermoscopy ก่อนนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยเป็นฝ้านะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะครับจะเป็นฝ้าเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูส่องดูกันนะครับอ่าก็จะเห็นมันจะช่วยบอกว่าอ่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเม็ดสีที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอ่า แล้วก็ถ้าเราส่องขยายก็จะเห็นลักษณะเป็นเส้นเลือดเนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะฝ้าเลือดตรงนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับเส้นเลือดดังนั้นเนี่ยเส้นใบหน้าก็จะแดงง่ายนี่เห็นไหมเส้นเลือดชัดเจนเลย อันนี้ก็จะเรียกว่า telangiectatic melasma หรือว่า melasma with telangiectasia นี่ครับเห็นเส้นเลือดไหมครับ อ่าดังนั้นนี่การ การที่เราจะดูแลเนี่ยอาจจะใช้ พวก Laser ที่ target กับเส้นเลือดร่วมด้วยก็น่าจะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับเช่นพวก V-beam Pulse Dye Laser ต่างๆนะครับนี่เห็นเป็นเม็ดสีอยู่นะครับแล้วก็ดูฝั่งนู้นหน่อยนะคะอ่าสมมติอ่าตรงนี้นะครับอันนี้เป็นจุดจุดน้ำตาลเข้มๆขึ้นมานะครับเรามาดูกันเป็นเองหน้าหน่อยนะครับผม อ่าเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของพวกกระพวกไฝต่างๆนะครับอันนี้การรักษาเนี่ยก็เราก็จะใช้เป็นอีกลักษณะของ Laser หนึ่ง อ่า หรือว่าถ้าเกิดคนไข้มีปัญหาไฝโตขึ้นโตเร็วเราก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับก็จะบอกว่าเป็นลักษณะไฝเป็นลักษณะเป็นแบบอันนี้ก็จะดูบอกได้ว่าเป็นไฝเป็นเนื้อลงเนื้อร้ายหรือว่าเป็นอะไรยังไงได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น นี่ก็ดูเป็นลักษณะเป็นไฝธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งในการที่เราจะ อใช้ อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ สมมุติอ่าปัญหาหนึ่งคือรูขุมขน ที่หลาย ๆ ท่านจะกังวลนะครับเหมาะหลายๆท่านหลาย ๆ ท่านจะกังวลแล้วมันสับเป็นดำๆเนี่ยเป็นอะไรเป็น สิวหัวดำสีอะไรยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยจริง ๆ มันเป็นไขมันที่สร้างขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วร่วมกับการมีการที่ไขมันเนี่ยมันเจออากาศทำให้เกิดออกซิไดซ์เห็นไหมครับอ่าไม่ได้ไม่ได้เป็น ขนอะไรมากมายเลยดังนั้นการรักษาเนี่ยก็คือทากรด Vitamin เอร่วมกับการใช้ Laser ต่างๆนะครับอาตรงนี้แล้วอย่างหนึ่งคือสมมุติอ่าตรงนี้เนี่ยจะมีรูขุมขนใช่ไหมครับ พี่ต่ายมาช่วยนิดหนึ่งค่ะลูก เนี่ยนะจะเห็นรูขุมขนใช่ไหมครับพี่ตาลช่วยดึงผิวขึ้นนะแบบดึงแยกแยกแบบเนี้ยอ่าพี่พี่ตาลพี่แมวไม่ต้องไม่เป็นไรค่ะหญิงแมวไม่เป็นไรค่ะตามสบายเลยค่ะปล่อยปล่อยก่อนพี่พี่ตาลปล่อยก่อนอ่า อันนี้นะครับปึ๊บดึงค่ะ พอหมอดึงแล้วเนี่ยรูขุมขนจะดูดีขึ้นแสดงว่ามีความหย่อนคล้อยของผิวร่วมด้วยอันนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดึงดึงดึงแก้มหยิบแยกขึ้น ดึงมันมันดึงขึ้นอ่าแบบนี้ครับ เนี่ยนะครับนี่ก็จะช่วยบอกได้หลายๆอย่างนะครับนี่จะเป็นฝ้าอ่า อันแรกที่มาแชร์กันก็คือเรื่องของตัว Dermoscopy นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ เหมือนเป็น stethoscope ของหมอผิวหนังไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีหลายรุ่นเลยนะครับนี่รุ่นนี้หมอก็ใช้มาอันนี้น่าจะสิบกว่าปีละอันนี้ก็สัก เอ เอ ดี ล่าสุดสัก หกเจ็ด ปีเหมือนกันอันนี้ก็ใช้ได้ดีมีงอแงเล็กน้อยนะครับอันที่สองคือตัว Wood Lamp นะครับ Wood Lamp นี่มันจะปล่อยแสงในช่วงความยาวคลื่น ที่จะช่วยแยกลักษณะปัญหาเม็ดสีได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ต้องปิดไฟนิดนึงนะครับ อันนี้ด้วยอ่าปิดนี้ด้วยเบรกข้างนอกด้วยอ่าเดี๋ยวปิดไฟนิดนึงนะครับผม โอเค นะครับอ่าบรรยากาศสลัวสลัวนิดนึงนะครับจะเห็นว่าเนี่ยนะครับอ่าของเขาจะช่วยแยกปัญหาคือนี่จะเป็นอ่า อ่าเห็นเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยนะครับจะปัญหาฝ้าของคนไข้เนี่ยนะครับมาอาจจะช่วยแยกได้เช่นอ่าจะมี ส่วนมากจะเป็นฝ้า ตื้นนะครับรอบๆนี้จะมีความขาวเนี่ยนะครับสมมติเนี่ยนะครับจึ๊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 บแล้วจะมีคล้ายๆนี่อันนี้เป็นนี่เป็นฝ้าถ้าอันอันที่ขอบ ขอบพอพอฉายไปแล้วแล้วขอบชัดขึ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี่ยอันอันเนี้ยจะเป็นฝ้าตื้นนะครับผมขอบจะขาวๆนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยจะเป็นลักษณะของเอ่อเป็นกระพวกกระจุดด่างดำอะไรต่างๆก็เนี่ยแล้วอีกปัญหาหนึ่งคืออ่าโทษทีนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกจุดขาว คือคนไข้เนี่ยเคยโดน อ่า มีปัญหาคือเม็ดสีถูกทำลายไปนะครับ อันนี้ก็จะเกิดเป็นตรงนี้ได้ ขอดูที่แขนหน่อยค่ะ ที่ว่าเป็นจุดๆขาวๆอ่ะ เออ ชื่อ อันนี้บรรยากาศสยบซื้อ เอ่อ เห็นนะครับ อันนี้ก็คือคนไข้จะเป็น อ่า ไอ จี เอช หรือว่าเป็นกระขาวที่แขน อันนี้ก็จะช่วยในการวินิจฉัยได้มากขึ้น แต่ว่าประโยชน์จริงๆเนี่ยหมอว่าจะเหมาะสำหรับกรณีเป็นฝ้านะครับ แล้วก็จะช่วยแยกระหว่างเป็นฝ้าตื้นฝ้าลึกได้ส่วนหนึ่ง ฝ้าลึกก็อาจจะต้องใช้เป็นพวกกลุ่มของ Laser ใช่ไหมครับ เช่น Picosecond Laser ฝ้าตื้น ถ้าแบบพวกนี้อาจจะใช้การ peeling แต่ของคนไข้นี่คือจะ mix กันนี่เห็นไหมครับ อันนี้ขอบชัดแต่เนี่ยขอบไม่ชัด ดังนั้นเนี่ยจะมีปัญหาสอง เอ่อ ทั้งฝ้าตื้นและฝ้าลึกเนี่ย สมมติอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการดูแลได้อย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็ อ่า เปิดไฟก่อน นี่ก็เป็นตัว Wood's Lamp นะครับ จะช่วย อ่า ในการวินิจฉัย อ่า โดยเฉพาะพวกเม็ดสีปัญหาเม็ดสีเนี่ยตัวนี้มีประโยชน์เลย ไม่ว่าจะเป็นด่างบางคนเนี่ย อ่า กลัวว่า อ่า กระ กระขาวเนี่ยจะไม่ได้ อ่า เดี๋ยวนิดหนึ่ง ไม่น่า ไม่น่าจะ พวกกระขาวหรือว่า ไอ จี เอช เนี่ย มันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้สว่างขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นด่างขาวเนี่ย ขอบขอบจะสว่างมากเลย อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์หนึ่งในการช่วยวินิจฉัยนะครับ ขอปิดไฟหน่อยค่ะ ปิดไฟ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ที่หมอชอบเอามาเล่นเล่นเล่นนิดหนึ่ง คือเป็นตัวสแกนเส้นเลือดเนี่ย สมมติเวลาจะใช้ก่อนจะฉีดอะไรนะครับ นี่อาจจะอาจจะไม่เห็น นี่เห็นไหม อ่า คือเวลาถ้าจะฉีด Botulinum Toxin อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมาเช็คเส้นเลือดก่อนว่ามีเส้นเลือดดำอะไรหรือเปล่านะครับ จะได้ไม่ช้ำนะครับ สำหรับคนที่ช้ำง่ายๆนะครับ นี่แต่อาจจะต้องใช้ บรรยากาศสลัวๆนิดนึงนะครับ ต้องใช้ความดูแลอันนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่เป็นเส้นเลือดใต้ตา ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะช่วย ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ต้องขออภัยด้วย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมีเป็นเส้นเลือด ส่วนมากจะเป็นเส้นเลือดที่อยู่ตื้นๆ โดยเฉพาะหางตาเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ดี นี่เห็นไหม อ่า เนี่ยเส้นเลือดเป็นเส้นเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเวลาฉีด Botox เนี่ย ต้อง ต้องระวัง Botulinum Toxin ต่างๆ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเลือดใต้ตานะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่ ที่ใช้แสงในการดูแล เปิด เปิดได้เลยจ้ะ บรรยากาศสลัวสลัวดีนะครับ วันนี้ก็มาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคอุปกรณ์เสริมในการดูแลเรื่องของพวก ปัญหาผิวต่างๆนะครับผม อ่า ขออีกอันหนึ่งพี่ตาลสลับกับพี่อีฟหน่อย พี่อีฟมา มาให้ดูหลุมสิวนิดหนึ่ง จ้ะพี่แมวเรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณนางแบบจ้ะ เดี๋ยวพี่อีทพี่อีทมามานิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้ให้ให้ดูนิดนึงใช้ derm การใช้ dermoscope อ่า dermoscopy นะครับ การใช้ dermoscopy ในการรักษาหลุมสิวจะช่วยยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลย อ่า อืม อืม เออผิวดีขึ้นแล้วนะ เออดีมากเลยอะแต่ว่าเป็นสิวอีกแล้วอะอ่าอย่างแรกเลยนะครับ ที่หมอชอบใช้คือการใช้ dermoscopy ในการดูแลเพาเรื่องรูขุมขนกว้างจะช่วยได้มากเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับนี่หลายๆคนที่กังสอบถามว่ากังวลว่าเป็นเป็นสิวหัวดำอะไรเนี่ยรูขุมขนกว้างนะครับ จริงๆแล้วเขาของเขาคืออะไร จริงๆแล้วเขาไม่ได้สิไม่ได้มีไม่ได้เป็นสิวนะ มันเป็นซีบุม ที่ สร้างออกมานะครับ มากขึ้นแล้วก็เจออากาศเลยมันจะกลายเป็นสีดำนะครับ การรักษาก็คือการใช้ Laser หรือว่าการใช้ทากรด Vitamin เอก่อนนอนด้วยนะครับ อันนี้คือรูขุมขนเนาะอันนี้นะครับ การไปลอกการไปลอกเนี่ยก่อนจะเวลาลอกอ่าใช้แผ่นลอกอะไรเนี่ยก็อาจจะได้ไขมันออกมาบ้างนะครับอ่าคราวนี้เรามาดูลักษณะของหลุมสิวบ้างนะครับอู้เฮ้ยหน้าดีมากเลยอะ เนี่ยอันนี้นะครับจะเห็นว่าอ่าเป็นลักษณะเหมือนจะเป็นขอบชัดใช่ไหมครับหมอหมอก็จะมาส่องดูนิดหนึ่งบางจุดเนี่ย เนี่ยจะมีเส้นเลือดขยายจากรอยแดงสิวนะครับอันนี้ก็จะช่วยว่าเราจะเลือกใช้ Laser เช่นกลุ่มของ อ่า ถ้าเป็นอ่า V-beam Pulse Dye ใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่มของ Disco อ่าถ้าเป็น Discovery ก็จะมีโหมดอ่า Thermal Pico Thermal Mode นะครับนี่จะเห็นเหมาะสำหรับเส้นเลือดนะครับแล้วขอบหลุมสิวขอดูนิดหนึ่งนะครับฝั่งนี้ นิดหนึ่งนะคะอ่า อ่า เห็นขาวๆรอบๆไหมครับ อันนี้อันนี้จริงๆแล้วอาจจะไม่ไม่ได้ชัดมากแล้วเพราะว่าดีขึ้นเยอะขาวๆเนี่ยจะเป็นลักษณะของพังผืดเนี่ยนะครับอ่าดังนั้นนี่ก็จะวางแผนได้ว่าถ้าเป็นกลุ่มของ boxcar หรือว่าที่มีพังผืดเยอะๆเนี่ย เนี่ยเห็นไหมนี่นี่เป็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับอา ดังนั้นเนี่ยหมอก็จะใช้ตัวนี้ส่องดู ก็จะช่วยเนี่ยกับการวางแผนการรักษา เช่น ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยก็จะมีการใช้เอ่อเรื่องของการตัดพังผืด Cannula Subcision ร่วมด้วยนะครับอ่าก็เป็นเทคนิคว่าตัว ตัวตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่หมอค่อนข้างเอ่อต้องใช้ประจำเลย อาจจะช่วยแต่ลุกฝ้าจุดด่างดำนะครับอ่าโรคผิวหนังอื่นๆ แล้วก็หลุมสิวรูขุมขนกว้าง การใช้ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้คุณหมอผิวหนังส่วนมากก็ใช้กันหมดแล้ว ก็เลยแวะมาทักทายกันนะครับ หากใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ สวัสดีครับ